โอ้โห นั่นแหละครับ ตู้เย็นผมโล่งมากไม่รู้จะกินอะไรเลยนะครับ ก็เลย วันนี้ จะมาซื้อของเข้าตู้เย็นกันนะครับ โดยใช้งบ ห้าร้อย บาทนะครับ มาดูกันว่านะนะครับว่าจะได้อะไรมาเข้าตู้เย็นบ้างนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ ไม่มีแผนในหัวเลยนะครับ ว่าจะซื้ออะไรบ้างนะครับ ผมก็เลยจะมาถามเจ้า ChatGPT นะครับ เพื่อ ให้ ChatGPT เนี่ยสรุปให้นะครับว่าจะต้องซื้ออะไรบ้างนะครับ ในการ ซื้อของเข้าตู้เย็นในงบแค่ ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ผมก็จะ search นะครับถาม ChatGPT นะครับว่า เราจะเอาอะไรนะครับ โดยคำถามที่ผมจะใช้ถาม ChatGPT นะครับ ผมจะถามว่า มีงบ ห้าร้อย บาทนะครับ ซื้อของ เข้าตู้เย็น โดยที่ไม่เอาวัตถุดิบนะครับ และผลไม้นะครับเพราะผมไม่ค่อยกินผลไม้ อ่ะผมถามไปแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ChatGPT ก็ให้ข้อมูลมาประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็จะทำการวิเคราะห์แล้วก็ จดโน้ตใส่สมุดเล่มนี้ สมุดเล่มนี้นะครับ แล้วก็ จะนำไป ซื้อออกไปหาซื้อกันนะครับ โอเคครับ ผมก็เขียนไปคร่าวๆประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปดูงบที่หน้างาน เอ้ยไม่ใช่สิ ราคาที่หน้างานนะครับ แล้วก็มาบวกลบ กัน แล้วก็ มาดูกันว่าจะได้อะไรกลับมาบ้างนะครับ แต่วันนี้ก็ไป ออกไปหาซื้อกันเลยดีกว่า Let's go มีอะไรบ้างเนี่ย ซื้ออะไรบ้าง เออเรามาโซนไหนวะเนี่ย งั้นเอาขนมก่อนไหม เอาขนมก่อนก็ได้ตอนนี้ เฮ้ยเขามีโปรโมชั่นด้วย ซื้อสองฟรีหนึ่ง งั้นก็ขออนุญาตเลยแล้วกัน เฮ้ย นมเปรี้ยวออกได้ไหมเอาเป็นโยเกิร์ตแทนได้ไหม ไป เปลี่ยนเป็นจากนมเปรี้ยวเป็นโยเกิร์ตแทน โยเกิร์ต เออพี่ครับมีมีตะกร้าไหมครับ
นี่ค่ะ
ได้ครับ
โนตะกร้าลูกค้าหน่อยอ่ะ
แล้วก็นมกล่อง นมกล่องนี้ขอบคุณครับ รายการอะไรสะดวกขึ้นเยอะเลยนะครับ นมกล่องเหรอ ตอนนี้เท่าไหร่ละ ยี่สิบห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า กับอันนี้สี่สิบเก้าบาทเป็นเท่าไหร่ไม่รู้ กล่องเหรอ นมกล่องเหรอ นมเปรี้ยวได้ไหม เปลี่ยนเป็นจากนมเปรี้ยวเป็นโยเกิร์ตแทน นมเปรี้ยวใช่ไหม อ่ะเอาเปรี้ยวอีกหนึ่งไป ไอศครีมไม่เอา เอาเป็นอันนี้ได้ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเท่าไหร่เนี่ยสี่สิบสองบาท อุ้ยถูกจัง โอ้แต่มันเป็นขนาดเล็กเหรอ ก็ถูกนะ แล้วเนี่ย อันนี้หกกระป๋องเจ็ดสิบเก้า จากแปดสิบแปด โอ้ยถูกอยู่ แต่ว่า น่าจะไม่กินเยอะเท่านี้แหละ โอ้มีซีโร่ไหม มีแบบไม่มีน้ำตาลไหม ไม่มีครับ จะกินทันไหมเนี่ย ทันเท่าไหร่วะ ไม่รู้ราคาไปเอานี้แหละ แต่มันแพงจังครับแค่นี้ สามสามบาทผมเดินวนเป็นสิบรอบแล้วผมไม่รู้ซื้ออะไร อ่างั้นเราดูในตู้เย็นบ้างอ่ะ ตู้เย็นมีอะไรน่าซื้อไหมสิ่งที่อยากกิน นี่ไง ตู้เย็นมันจะขาดสิ่งนี้ไปไม่ได้ อ่ะสามเอาเอาเอาสี่เลย อย่างละรสไปเลยนะครับ มันมีแค่นี้เหรอวะ เออน่าจะมีแค่นี้นะแต่ว่าก็ไปหาซื้อที่เซเว่นเอาไปคิดตังค์กันเลยดีกว่า เยอะมาก โอเคครับ นี่ก็กลับมาถึงห้องแล้วนะครับ ของก็ได้มาประมาณนี้เลยนะครับ ค่าเสียหายก็รู้จำได้ค่าเสียหายเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ เดี๋ยวเอาขึ้นให้ดูสักสักมุมหนึ่ง นะ <laughs> ครับ อันนี้ก็ยังไม่ถึงห้าร้อยเลยนะครับ แค่สองร้อยกว่าบาทเอง เนี่ยครับ แค่สองร้อยกว่าบาทเองก็เลยแบบ เดี๋ยวจะต้องคิดเพิ่มแล้วก็ออกไปซื้ออีกนะครับ แต่ว่าแต่พวกนี้ผมจะเอาไปใส่ตู้เย็นนะครับ มาใส่ตู้เย็นไว้เลย อะไรที่ใส่ตู้เย็นได้ ใส่ให้หมด let's go มา ครับเราจะมา เอาของใส่ตู้เย็นกันนะครับ โอ้ตู้เย็นโล่งมากเลยคุณดูดู เห็นปะ มันโล่งมากเลยอะ มันแบบไม่มีอะไรเลยอะ มา น้ำปลาเดี๋ยวเราจะไปซื้อมาเพิ่มนะครับมันเหลือแพ็คเดียวแล้วมันน่าจะไม่พอ ไปเริ่มเอาของใส่ตู้เย็น กันเลย ดูดิคอนโดดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาบ้างไหม ดูดิสวยมากเลยมันก็ดูดีกว่าตอนแรกเลยดูเถอะ ดูใกล้ๆดูดีคอนโด อุ้ยมันดูเต็มมันดูมันดูมันดูน่าเปิดอะแต่ว่า ผมน่าจะต้องซื้อของเข้ามาเยอะกว่านี้งบอีกสองร้อยกว่าบาท เดี๋ยวผมไปหาซื้อมาเพิ่มโอเคปิดไว้ก่อนเปลืองไฟ ขนมเต็มเลย เดี๋ยวไปดูห้องน้ำป้า มีอะไรบ้างที่ผมไปซื้อมาเมื่อกี้นี้ไป ดู ได้มาเยอะเลยนะครับ น่าจะเกินงบอยู่ บินวันนี้กับบินเมื่อวานนะครับ ก็มาดูกันเลย ที่เหลือผมซื้ออะไรมานะครับ ขนม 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 ไม่ใช่ขนม แยมนะครับไว้กินกับขนมปังนะครับ ก็ นม หนึ่งแพ็คใหญ่ๆเลยนะครับนี่แหละ ที่ผมไปซื้อมาในวันนี้นะครับเมื่อวานว่าจะไปซื้อแต่ขี้เกียจนะครับก็เลยไปวันนี้ดีกว่า นะครับ ก็ได้มาเยอะเลยนะครับแต่ว่าขนมพวกนี้นะครับ เราต้องแช่ตู้เย็นไหม ไม่หรอกมั้งเนาะไม่ต้องแช่ตู้เย็นหรอก งั้นเราก็ ไปจัดเรียงใส่ตู้เย็นก่อนเราจะเอานมไปใส่ตู้เย็นเนาะกับพวกขนมปังอะไรอย่างนี้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเรียงไปข้างนอกดีกว่า โอ้ย ปวดเข่าปวดเข่าปวดเข่า เรียงแล้วก็ไว้ตรงนี้แล้วกัน ก็พวกขนมปังนะครับเราก็จะ ใส่เข้าไปในช่องนี้เลยไว้ด้วยกัน แล้วจะเรียงยังไง มัน งั้นเรียงไปข้างๆตัวนี้ก็ได้ เรียงเท่าที่เรียงได้แล้วกันเนาะ ห้าแล้วก็อีกสองชิ้น เราจะเอาไว้ ไว้ ไว้ไหนดี ไว้นี่แหละ อืม เดี๋ยวเราจับกินง่ายเนาะ นี่นะครับ ผมว่าตอนแรกจะเอาใส่ตู้เย็น แต่ว่าไม่น่าเหมาะ ผมก็เลยเอามาเรียงไว้ตรงนี้ดีกว่า มีความสวยงามเลยนะครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของทริปในวันนี้นะครับ ไม่ใช่ทริปสิ เป็น ทั้งหมด ในคลิปวันนี้นะครับ ก็ ความเสียหายก็ เกินงบไปนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ก็ยังถือว่าอยู่ในงบนะครับ ได้ไม่เยอะ ของเยอะมากเลยนะครับ อ่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปต่อไป นะครับ เกิดใครในงบห้าร้อยคนอื่นได้อะไรยังไงก็ เม้นไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันนะครับ แล้วก็อยากให้ทำให้อยากให้ผม ทำคลิปอะไรอีก หรือว่า อะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะ มาทำให้ทุกคนได้ดูเลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ